แล้วนี่จะกลับตอนไหนจะได้ทำกับข้าวไว้รอ
ไม่เป็นไร เปรี้ยวจะไปบ้านหมอ
อะไรนะ
หมอจะพาเปรี้ยวไปบ้าน ไปรู้จักกับแม่ของหมอ
เขาจะพาแกไปบ้าน เปรี้ยวเอ้ยแม่ แม่ดีใจกับแกด้วยนะ แม่ดีใจด้วยจริงๆโอ้ยแล้วเวลาแกไปบ้านเขาเนี่ย แกก็ทำตัวดีๆล่ะอย่าให้แม่หมอเขาว่าเอาได้นะอย่าทำตัวกระเปิ๊บกระปั๊บไม่มีมารยาทห้ามเลยนะลูก
จ้า จะทำตัวเป็นกุลสตรีให้ดีที่สุดเลย
โอ้ยมึงก็ไม่ต้องต่อแหลขนาดนั้นหรอก ก็เอาแค่รู้จักกาลเทศะมีมารยาทอะแค่นั้นพอและไอ้มึงกูกูเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะผู้ใหญ่เขาไม่ชอบรู้ไหม
จ้า จะไม่ให้ใครมาว่าแม่ได้เลย สัญญา
เออ